สวัสดีค่ะทุกคนพบกับแม่หมอออมมี่วันนี้นะคะ กับหัวข้อที่ว่าคนคนนี้ที่คุณคิดถึงเขาอยู่เขารู้หรือเปล่าคะว่าคุณน่ะชอบแล้วไม่ชอบอะไร เขารู้ใจคุณแค่ไหน เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานตรงนี้กันเลยนะคะ แน่นอนค่ะทุกคนเชื่อมั่นในตัวแม่หมอด้วย เชื่อมั่นในไพ่ในการ์ดทุกสำรับที่เรากำลังจะดูกันนับแต่นี้ด้วยนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานแล้วคิดถึงหน้าคนคนนั้นที่คุณคิดถึงเขาดีๆนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเลือกการ์ดกันเลยค่ะ วันนี้แม่หมอมากันในสามตัวเลือก ตั้งจิตคิดดีๆนะคะ ตัวเลือกที่หนึ่งค่ะ เป็นการ์ดใบนี้ค่ะ ถ้าชอบเลือกได้เลยสำหรับชาวกองที่หนึ่งนะคะ และตัวเลือกที่สองเป็นการ์ดใบนี้ค่ะ ถ้าชอบเลือกได้เลยนะคะ ชาวกองที่สองค่ะ และตัวเลือกที่สามเป็นการ์ดใบนี้ค่ะ สามแล้วค่ะ โอเค เลือกได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาว่าค่ะ คนคนนี้ รู้ใจคุณแค่ไหนนั่นเอง ชาวกองที่หนึ่งการ์ดใบนี้ เริ่มเลยนะคะ ชาวกองที่หนึ่งเขารู้ใจคุณแค่ไหนคะ อันเนี้ยสำหรับ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แม่หมอคิดว่าน่าจะเป็นคนรักเก่าคุณหรือเปล่านะคะ เขารู้ใจคุณมากๆ รู้ว่าคุณชอบอะไรแล้วไม่ชอบอะไร รู้ว่าเอ่อสิ่งที่ เกิดขึ้นระหว่างเรื่องราวความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมีทั้งเรื่องดีและเรื่องไม่ดี มีทั้งเรื่องเวรกรรมทุกเรื่องเลยที่ผ่านเข้ามาในเรื่องราวในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา และเอาจริงๆอ่ะเขารู้นะว่าคุณอ่ะมีทั้งดีและร้ายอยู่ในตัวนะคะ ประมาณนั้น แล้วมันเป็นเรื่องเวรกรรมที่ทำให้คุณกับเขาอ่ะตัดกันไม่ขาด เขารู้เขามองเห็นในเรื่องเวรกรรมมากๆ เป็นเหมือนกับว่าคู่เวรคู่กรรมอะไรกันประมาณนี้แล้วเอาจริงๆอะค่ะ เขาอยากกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณนะ หรืออยากกลับมาสานสัมพันธ์ อยากกลับมาคุยอะไรแบบนี้ อาจจะไม่ถึงขั้นเริ่มต้นใหม่ หรือกลับมาดีเลย อาจจะเป็นเพราะว่าอ่ะอยากกลับมาคุยด้วยอะไรประมาณนี้ แบบนี้ไปก่อนนะคะอ่ะจบไปเดี๋ยวเราดูชาวกองที่สองกันเลยค่ะ การ์ดใบนี้ชาวกองที่สองเขารู้แค่ไหนคะ บางคนมีต่างชาติต่างภาษาหรือรักแดนไกล เช่นเหนือล่องใต้อะไรแบบนี้ที่มันห่างไกลกันนะคะ เขารู้ไหม รู้ในบางเรื่อง รู้ไม่หมด รู้ไม่ได้ละเอียด แต่เขารู้ในด้าน เสียของคุณซะเยอะกว่ากว่านะ เช่นหนึ่งเลย บางคนน่ะ ซื้อของเยอะ ใช้เงินเก่ง สิ้นเปลือง หรือไม่ค่อยเก็บออมเงินอะไรประมาณนี้ค่ะ รู้เลยว่าช่วงเนี้ย คุณอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการเงิน การออมเงินอะไรแบบนี้ การลงทุนที่แบบเอ้ย พลาดไป ผิดไปแบบนี้ เขารู้ในในด้านแบบนี้นะคะ หรือเขาอยากให้คุณน่ะช่วยเหลือ เขาคิดว่า ตัวเราอะค่ะ อยากให้เขาอะช่วยเหลือในเรื่องการเงิน อะไรประมาณนี้ด้วยอะจบไปชาวกองที่สอง สาม เริ่มได้สำหรับชาวกองที่สาม โดยผ่านการ์ดใบนี้ เขารู้ใจคุณแค่ไหนคะ ว่าชอบและไม่ชอบอะไร คนนี้ถามว่ารู้ไหมรู้นะว่าคุณน่ะหนึ่งเลยเอาแต่ใจตัวเอง <laughs> สองเลยเผด็จการชอบสั่งจี้นู่นนี่นั่นอะไรประมาณนี้แต่ก็มองไม่ออกทั้งหมดในตัวเรานะคะมีบางอย่างที่คุณบอกเขาไม่หมดหรือปิดกั้นตัวเองไว้พอสมควรเลยทีเดียวแล้วเอาจริงๆซึ่งเขาก็อยากจะช่วยคุณนะอืมเขาอยากรู้เออหรือเขาอยากถามอะไรประมาณนี้นะคะอันนี้ก็ เหมือนกับมองไม่ออกซะมากกว่าอะไรประมาณนี้ค่ะโอเคตามนี้นะคะขอให้ทุกคนเปิดรับพลังงานดีๆไปอะไรไม่ดีก็ขอให้เก็บไปคิดแล้วลองแก้ไขดูแล้วกันเนาะประมาณนี้นะจ๊ะสำหรับวันนี้แม่หมอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าแต่ก่อนอื่นก่อนไปอย่าลืมกดคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์กดถูกใจกดติดตามเพจแม่ลูกผูกดวงให้แม่หมอด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ